สวัสดีค่ะทุกคน คุณแม่บอกว่าไม่รู้แมวสลิดที่ไหน มาที่บ้านตัวใหญ่มากเลยสลิด สลิด สลิดเอ้ย แมวตัวใหญ่มากเลย ตัวน่าจะเป็นตัวผู้นี้น่าจะ ถึงแบบว่าฤดู ฤดูผสมพันธุ์นะนี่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 เห็นไหมดูไหม โอ้โห ตัวผู้จริงๆด้วยสลิด
เออ
เธอมาจากไหน สลิด โอ้โห
เออเรียกมันนะ
ดูเสียง
อืม อืม
แมวตัวผู้นะคะ คุณแม่บอกว่ามาป้วนเปี้ยนหลายวันแล้ว มาป้วนเมื่อกี่วันแล้วแม่
สามวันได้มั้งสามสี่วัน
มาประมาณสามสี่วันแล้วค่ะ มาป้วนเปี้ยน เพราะว่าที่บ้านเหมือนกลางคืนคุณแม่ก็จะตั้งอาหารไว้ให้แมวทาน แล้วก็น้องก็เข้ามาทางหน้าต่าง นี่ ดูตัวนี้ ตัวใหญ่มากเลย น่าจะอายุเท่ากับไอ้ส้มนะแม่เนาะ
อืม
สลีไปไหนลูก
โน้เว้ย ลองโน้เว้ย ไอเนี่ย
เร็ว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  เป็นไงลูก มาเร็วมา เร็วเร็วเร็ว เร็วมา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  เร็วเร็ว ดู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 โอ้โห ดู
ไม่มานี่นะ
อืม
ไม่ค่อยกินแล้วช่วงหลานนั่นนะ
ดูมาป้วนเปี้ยน ตัวใหญ่มากเลยทุกคน อู้ นี่นะคะ มาพัน มาปล่อยสารจากต่อมแก้มนะคะ เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ โอ้โห กลัวกัด กลัวน้องกัดมาก อุ้ย เฮ้ย
ไอ้เนี่ยเจ้าของมารับได้เลย
เฮ้ย เหมือนเมื่อกี้เขาอยากจะตะปบพี่ปาย ดู โอ้โห
เจ้าของคนไหนตัวเมียผมมารับ
<coughs> สลิด เดี๋ยวฉันต้องพาเธอไปทำหมันนะ โอ้โห ลายสวยมากแมวตัวนี้ แมว แมวใครเอ่ย
มารับที่บ้านได้
มารับที่บ้านได้นะคะ ดูน้อง โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยค่ะ แมวตัวผู้คือวัยเจริญเต็มเต็มพันเลยวัยเจริญวัยเจริญพันธุ์ ตัวโตมาก ตัวเท่ากับไอ้ส้มส้มจอนนะแม่เนาะ
อืม
ตัวเท่าส้มจอนเลย
เออ
นี่เขามาบ้านคุณแม่เพราะบ้านคุณแม่มีแมวหลายตัวก็จริงแต่ว่าแมวบ้านเราก็ทำหมันกันหมดแล้ว ดูดูน้องดม แมว แมว คืนนี้คุณแม่นอนหลับไหม
ไม่รับเลยเดี๋ยวน้องหูร้อย
มันต้องร้องทั้งคืนแน่เลย
ลอยจากพวกไอ้นี่
อืมค่ะ
โฟมไม่นั่นนะเหล็กโฟมมัน
นี่เขาก็ดมไปทั่วเลยแมวตัวผู้นะคะ จอน สลิด ไข่ตุ้งเลย แม่แล้ววันนี้เขา เขาเปิดบึ้งบ้างโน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 หาน้องตั๊บ
นั่นแหละแบบนั้นเนี่ย กินได้ไม่เรากิน
ตัวนั้นเจ้าตั๊บนะเจ้าตั๊บแต่ตั๊บทำหมันแล้ว
กินยากที่แท้มาแต่ว่ามันกินยากแนวนี้ กินฮอกไก่เลยหาเนี่ย หูแรง หู ไข่เที่ยงมันจะกลัวในหู เยี่ยวลูก
น้องเขาฉี่แล้วน้องนี่มาฉี่ตรงนี้ดูดิ
มาฉี่ทำไมอะไรที่บ้านเราอ่ะ
นี่ มันมาฉี่แล้วนี่มาฉี่วางอาณาเขตใช่ไหมเดี๋ยวฉันต้องพาเธอไปตัดไข่แมวใครก็ไม่รู้
ใครไม่รู้ใครบอกมา
แมวใครก็ไม่รู้
ใครมาบอกเราไม่รู้
เดี๋ยวจะพาไปตัดไข่นะไอ้สลิด เหมือนไอ้ส้มหน่วยแม่ส้มอยู่ข้างในกองอะ พี่ส้มเราไม่ร้องเลยตั้งแต่ตัดไข่
ไม่อ่านปล่อยมาเลยซ้อมเดี๋ยวจะกวัดมันนี่
อืม อืม
โอ้ไม่ต้องลงอ่ะ
วันนี้มันไปไหนบางอย่างอะแม่
มันไปมันเนี่ยแถวๆนี้นอนบาย
มองมันไม่ไปไหนเลยใช่ไหม
ไม่ไป
ฟ้าเหมือนส้มใช่ไหมอะ
จะคว้าคว้าเลย
อ่า
มันจะคว้าไปทับเลยทับนี่ทับที่ตกมันนี่
ดูดู นี่นะคะคุณแม่บอกว่าน้องวันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเลยมาเฝ้าทั้งวัน อยู่แถวบ้านป้วนเปี้ยนอยู่ที่บ้านนะคะแมวสลิดเขาน่าจะเป็นแมวมาจากที่อื่นเหมือนกับว่าเขาน่าช่วงเป็นฤดูติดสัตว์หรือช่วงฮีทเหมือนเขาต้องการหาคู่นะคะ แล้วก็เหมือนเห็นแล้วน้องเป็นตัวผู้เป็นวัยเจริญพันธุ์เต็มตัวเลย แล้วก็ตัวใหญ่ตัวยาวมากๆก็คือยังไม่ทำหมันที เดี๋ยววันไหนให้มันคุ้นเคยสักนิดหนึ่งก่อนก็พาไปตัดไข่ก็ไปฝากหมอที่คลินิก หนึ่งคืนก่อนจะตัดไข่ค่ะ นี่นะคะน้องสลิด แมวจรจากที่ไหนก็ไม่รู้ มาบ้านคุณแม่อีกแล้ว อืม จะไปจีบตับไม่ได้ตับทำหมันแล้วนะไอ้สลิด โดนไอ้ต๊อบตบตาย
ที่คนตัวนี้ไม่แค่มาหนังหน้าบ้าน ที่คน บ้านอยู่ว่าจะลูก
แล้วไม่กลับเลยมาแก่ส้มมัน
ครับนะ
อืมมานี่มา มา มา อืมอืม นี่ไปบ้านคนอื่นนะโดนเขาทุบแล้วรู้เออ
อืมกดดีเสร็จแล้วไม่รู้อ่ะ
ถ้าไปบ้านคนอื่นนะเขาตีตายเลยแมวแบบนี้ร้องแบบนี้ไหมเนาะ
เฮ้ย คนเอา
เธอโชคดีมาบ้านฉัน
อะไรหลายคน
สักวันน่ะฉันพาเธอไปตัดไข่ แล้วพวกเธอฉี่ในบ้านของฉันไม่ได้ ได้ได้ สลิด
มันจะกลัวเลย
อืมเหมือนจากัวเลยนะพ่อจากัวหรือเปล่า หืม
อันนี้อย่างเยอะเลยแมวเนี้ย
อืม
เลยก็ สวย มาเสือหนาวไว้
โดนตุ๊บตับตบแล้วว่าเด้สมควรแล้ว